แต่เราจะอยู่อย่างไร อยู่แบบ อย่างที่ผมบอกไปหลายหนไปอยู่กระท่อมปลายนาหรืออยู่คฤหาสน์สวยงามพี่น้องชอบแบบไหน จะอยู่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ปลายนาน่ะเขาเรียกอะไรนะ
เถียง เถียงนา
เถียงนาหรือว่าจะอยู่คฤหาสน์ที่มีแอร์เย็นสบายเมื่อกี้นี้ความร้อนนิดหน่อยยังไม่ไหวกันเลยเห็นไหม พี่น้องเลือกเอา นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูชื่อของเราถูก บรรจุอยู่ในบันทึกลงในหนังสือแห่งชีวิตด้วยอะไรครับด้วยโลหิตของพระเยซู
อาเมน
เมื่อถึงวันพิพากษา วันที่พระเจ้าพระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองมารซาตานมันจะมาชี้หน้าเลย มันจะมาบอกป้าหวี ยังมีบาปอยู่นะ แต่ป้าหวี มีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว